ประเทศไทยคือแหล่งรวมอาหารที่เยอะที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แล้วเราก็ชอบ กิน กิน กิน
Yummy!
หลังความอร่อยมักจะมีสิ่งที่เหลืออยู่เสมอนั่นคือเศษอาหาร ทำให้แต่ละมื้อมีเศษอาหารเหลือทิ้งอยู่จำนวนมากถึง 28,000 ตันต่อวัน คิดเป็น 38% ของขยะทั้งหมด จากเศษอาหารหนึ่งจานกลับกลายเป็นขยะกองโต ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศทำร้ายโลก
ดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติเดชเดียมอุ่น วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเจ้าสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการย่อยสลายเศษอาหารและสโลแกนของผม กินไม่หมดไม่ทิ้งเปล่า จากเศษอาหารสู่โลกสีเขียว จริงๆ แล้วชีวิตประจำวันเรามีเศษอาหารเหลือทิ้งอยู่จำนวนมาก ผมเลยลองศึกษาการย่อยสลายของเศษอาหารว่ามีประโยชน์อย่างไร มีกระบวนการอย่างไร ผมไปเจอกับเจ้าสิ่งหนึ่งที่นำมาประยุกต์ใช้จากเทคโนโลยีและได้ประโยชน์ได้เร็วขึ้นครับ
ที่จะไปขุดหลุมฝังกลบ นี่ มันก็ยังไม่ได้เน่าพอมันไม่เน่าเครื่องนี้มันก็จะลดการปล่อยแก๊สมีเทนโลกมันร้อนขึ้นเราก็เลยร้อนไปด้วยนะแต่เราต้องลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับอันนี้คือเครื่องที่ช่วยในการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยเราก็ทำเป็นปุ๋ยได้ ครับ ปิดอันนี้เครื่องตัวนี้กำลังพักอยู่นะครับเขาจะมี timer ตั้งเอาไว้นะครับนี่ตัวนี้ นี่บินมาอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ป่ะ ดำๆเลยที่บินมาเนี่ย เขาเรียกว่าแมลง BSF Black Soldier Fly เขาเป็นตัวช่วยย่อยขยะอีกรอบหนึ่งเนาะเขาจะมาวางไข่แล้วก็เกิดเป็นตัวหนอนเล็กๆแล้วก็ค่อยเป็นตัวใหญ่ๆขึ้นมาแล้วเขาก็จะย่อยเศษอาหารที่เหลืออยู่อีกทีหนึ่งแต่เขาจะไม่มีผลกับสิ่งแวดล้อมหนอนพวกนี้เขาจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้เราแต่เขาจะไม่ไปตอมอาหารของเราเพราะเขาตัวเต็มวัยที่เห็นบินเมื่อกี้เนี่ยเขากินแต่น้ำ
จากการหมักปุ๋ยแบบพลิกกลับกองที่ใช้ระยะเวลานานถึงหลายเดือน จนทำให้เกิดไอเดียเอาเทคโนโลยีง่ายๆมาประยุกต์ใช้ เพื่อช่วยในการย่อยสลายให้กลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นครับ และนี่เป็นแนวทางที่ทำให้ผมอยากศึกษากระบวนการย่อยสลายของเศษอาหาร การทดลองใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์ในการผลิตปุ๋ยเพื่อสร้างแนวทางในการจัดการให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ เพราะเศษอาหารเป็นปัญหาต่อโลกกว่าที่คิด ผมจะทดลองนำเศษอาหารเหล่านี้มาแปลงร่างเป็นปุ๋ยอินทรีย์ด้วย 2 วิธีง่ายๆกันครับ 1. ทำปุ๋ยแบบใส่ถาด คัดแยกเศษอาหาร เตรียมใบไม้แห้ง กากมะพร้าว ปุ๋ยคอก เศษอาหาร ขั้นตอนก็ทำง่ายๆเลยครับ เราจะเทกากมะพร้าวลงไป เทปุ๋ยคอกลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเทเศษอาหารลงไว้ตรงกลาง เหมือนไข่ดาว ใส่ปุ๋ยคอกทับไปอีกชั้นหนึ่งครับ คลุกเคล้าทุกอย่างรวมกันแล้วปล่อยเวลาให้ธรรมชาติจัดการประมาณ 1-3 เดือนก็จะกลายเป็นปุ๋ยครับ หมักปุ๋ยครบ 3 วันแล้วครับ อุณหภูมิปกติคือ 31 องศา เราจะมาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราจะเห็นใช่ไหมว่ามันมีเชื้อราอยู่ เราจะมาวัดอุณหภูมิครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 33 ความชื้นอยู่ที่ 82 ครับ จะเริ่มมีกลิ่นเหม็นออกมาครับ 2. ทำปุ๋ยแบบถังหมักหมุน ขั้นตอนก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมครับ เตรียมกากมะพร้าว ใบไม้แห้ง ปุ๋ยคอก จุลินทรีย์ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะใส่เศษอาหารอัตราส่วนก็ประมาณ 1:2 ถ้าเศษอาหารมีน้ำเยอะก็สามารถใส่กากมะพร้าวเพิ่มได้ เพื่อลดความชื้นครับ ในการหมักหลักๆเลยคือต้องมีความชื้น มีจุลินทรีย์ และมีอากาศ การหมุนจะช่วยกระจายความชื้น ทำให้ออกซิเจนเข้าไปทั่วถึง ช่วยลดกลิ่นเหม็น และกลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นครับ นี่คือถังหมักปุ๋ยแบบถาด นี่คือถังหมักปุ๋ยแบบถังหมักหมุนครับสองอันนี้จะทำเป็นปุ๋ยได้เร็วกว่า อันนี้จะใช้ 2-3 สัปดาห์ครับ ผมลองเอาปุ๋ยอินทรีย์มาปลูกกับผักบุ้งดูแล้วครับ มันทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นจริงๆครับ จากเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ สามารถนำไปใช้กับแปลงผักสวนครัวได้จริง ทำให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดีขึ้น และเป็นการลดใช้สารเคมีที่ส่งผลกระทบทั้งต่อโลกและต่อเรา การทำปุ๋ยจากเศษอาหารไม่ใช่แค่การศึกษากระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติเท่านั้น แต่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้ดียิ่งขึ้น นอกจากช่วยลดขยะ คืนคุณค่าให้ดิน และเติมพลังให้ธรรมชาติ แล้วยังเป็นการสร้างแนวทางใหม่ที่ยั่งยืน เพื่อมอบสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเราและโลกครับ